สวัสดีค่ะ นี่นะคะ เมนูของเราวันนี้ อาหารเช้า เผาปลา ไม้ใหม่ใหม่บ่นี่แม่
บ่ใหม่ใหม่แต่ข้างนอกแต่ว่าข้างในก็โอเคเนื้อหวานหวานปลาสดๆกับน้ำปลา
นี่แล้วแกล้ม น้ำปลา กินไปแล้วหลายหลายหลายเติบแล้วแต่ว่า ยังบ่อิ่มค่ะแซ่บบ่มีหยังแซ่บซ้ำเขาอยู่บ้านแล้ว หันไปเบิ่งทางพุ่นเขากำลัง นี่ค่ะ
วิวในสา ไอ้เก็บมาทันแล้วเด้อจ้า พ่อแม่แม่ท่านใดสนใจอยากมาเก็บซอยก็มาเก็บซอยเด้อค่ะสั่งได้เด้อจ้า
ปลาหลายหลายผู้ใดก็สั่งได้เด้อ
เฮ้ยปลาขึ้นหลายแท้ หลายอีหลีเป็นยังไงแซ่บบ่กินแล้วไป
กินหลายแล้วค่ะ แต่ว่าอันนี้ตรงกระทาย เลย
บายไปอันบายน้ำปลาบ่ปะนี่สิจำแล้วบ่
คำเขาจังซี่ล่ะ
ก็หวานจ้วยจ้วยลงพุ่นแล้ว
บ่หวาน
เป็นอีหยังที่แบบว่า
เค็ม
<laughs> แม่แซ่บแล้ว มันได้อรรถรสกอแนวกินมันก็แซ่บกอแบบ น้ำตลาดแหล้วเนาะ เพราะว่ากินข้าวปลามันก็แซ่บนะ ต้องอีหลาต้องเลิก หนังมันออก
เลิกแล้วกินหนังไหม
<laughs> มันแซ่บแซ่บบอกอยู่หนังแต่
ปีหนึ่งมีแค่หนึ่งนะคะซาปลา นี่ จำน้ำปลาเลย
อืม นี่เกลือพ่อ ให้มาเกลือก็เอาเกลือเนาะ แล้วน้ำปลาเนี่ยเป็นสีแซ่บเลยเด้ที่พ่อรสนี่นะแซ่บสุดแล้วน้ำปลา <laughs> คนน้ำปลาปิว
ปลาตัว
ล้มหลาย
แซ่บหลายค่ะ ทางสวนแม่แอมแล้วแต่ว่าไม่รู้แม่แอมสิมาบ่มันไปกินข้าวปลาดู พ่อพ่อแม่ผู้ใดอยู่ใกล้กัน มาแวะมาเล่นมาซื้อปลาได้จ้า เวียงเหรอ
ล่างปลา
ไปหลัง
โอ้มีคนออกมาไฟอีกแล้ว
มึงจะ ผู้ใดน่ะแม่ พูดนะคะ มองจอดรถอยู่ไกล คุณมาซอยคุณกลับมาซอย แต่เราไม่ได้มาช่วยอะไรเลย เรามาถึงเราก็กินอย่างเดียว คำขอน้อยๆคิดว่าตอนเด็กหน่อยเลยกับแม่แย่พวน แม่แย่หนูเลี้ยงหนูมาแต่น้อยๆหมดนะ นะคะ โอ้ยเฮียจัง กินปลาแล้วจะฉลาด นะเพิ่ง นี่ที่แม่แหม่มลากปลา มีแต่ลมนะคะ ขออภัยเสียงลม ลากปลาขึ้นไปลาก ส่วนเราก็มากินต่อ นี่เนื้อปลา จ้ำน้ำปลา มีคนมาช่วยเรานะคะ ถือสวิงมานะคะ ญาติพี่น้อง พ่อใหญ่เหิม สวัสดีค่ะ สวัสดีกล้องแม่นี่ ถ่ายลง YouTube ได้นี่ ถ่ายลง YouTube สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ <laughs> มากิน อันนี้ก่อน ปั้นก่อน
ไม่ได้หรอก
บ้านหนูกับเป็นกันเองนะคะ คุกคีกันมาแต่น้อย ญาติพี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เพิ่นบ่ได้ซีเรียส ม่วน เน้นจอยเน้นม่วน ตระกูลเฮฮา อุ้ยเนื้อปลา แม่แค่สวัสดีจ้า มาปั้นข้าวเด้อ อีแม่เผาปลา ปลาเผาค่ะ
สุกบ่ล่ะ ปลาเผาขึ้นปลานั่นนิโกแท้
ดำปลานิโก
นิโก นิโก
ลงได้มั้ยน่ะ เบิ่งเพิ่นสิลงไปเอาปลา ไหนมาถ่ายตอนลงหน่อยค่ะ ขอถ่ายตอนลงหน่อยได้ไหมคะ ไว้
โอ้ย บ่เคยลงสา ปีนี้ได้ลงสาสามหน่วยเหรอ
โอ้ โอ้ โอ้
ยอดเอิดผู้ชายเนาะ มันเลยเก็บปลา
พ่อใหญ่เตี้ยก็บ่อยู่ เบิ่งเพิ่นสิลง เพิ่นสิลงวิธีใด แนวใด เออ พะนะผู้ใดถืกปลาตอด
ลงหม่องใด
โอ้ย ลม ลม เบิ่งลมค่ะ เบิ่งลม โอ้ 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 หนูสิปลิว ช่วยหนูด้วย หนูจะปลิว พอแล้ว กินเยอะแล้ว เดี๋ยวไม่เหลือให้คนอื่น หนูนี่ก็มากินอีหลีเนาะ โอโอ เบิ่ง พ่อใหญ่เติง สูบไปแล้วอีกเทื่อนึงค่ะ ตอนปิดคลิปก็สูบไปแล้วอีกครั้งหนึ่ง หนาวมาตากแดด ไม่พิงแดดดีกว่า เดี๋ยวจะพานั่งจอบเบิ่งลาวเฮ็ด เดี๋ยวจะไปถ่ายบรรยากาศที่บ้านให้ดูนะคะ อยู่ที่บ้านหนูให้ช่างมาลาดปูนหน้าบ้าน แล้วก็แอ้มห้องนอนไว้ให้หนู เพราะว่าห้องเก่าเดี๋ยวให้ตาไปนอนนะคะ เพราะว่าตุ๊กตาเต็มเลย ของก็หลาย เดี๋ยวจะเคลียร์ห้องเคลียร์บ้านนะ ป๊าด ปลา แล้วก็อัน หยังก็ แล้วก็หนูจะทำห้องน้ำอีกหนึ่งห้อง ต้อนรับแม่ๆ พ่อๆ บางทีเพิ่นมาบ้าน เพิ่นมาเล่นบ้านจั่งซี้ ห้องน้ำมันก็มีห้องเดียว เดี๋ยวสิป้องกันแบบการลื่น ความปลอดภัยให้พ่อใหญ่นำ เพราะว่าพ่อใหญ่อยู่บ้านกับน้องนะคะ ปลาดิ้นหลาย อู้ แต่ปีว่างหั้นหลายกว่านี้บักหลาย ปีว่างหั้นได้เผาปลาสู่พ่อโจกินกับต้มปลา พ่อโจมาบ้านพอดี ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่หนูสาปลานะคะ ตอนนั้นหนูสาประมาณสิ้นเดือนมกรา ประมาณ 20 กว่ามกรา ช่วงนั้นปลาหลายแฮง หลายกว่านี้ 10 เท่าค่ะ ก็ได้ต้มปลาสู่พ่อโจกินอยู่บ้าน โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเจอกัน EP 3 นะคะ สระปลาของเรา บ๊ายบาย